เมือ่อนายมาสอนลบข้อความแทงนะะเนี่ยครับเนาะเอามาเชื่อด้วย,วยลบข้อความเหมือนเชิงว่าลบข้อความใน y o YouTube นี่เลยเนาะาจำเลยนะนะฮะลบลงมาตั้งตเนี่ยครับนะหานะลงมาคอมมลแอบ น่ก็ลงมาแทงพื้นที่เก็บข้อมูลเลยครนะับเนาะพื้นที่เก็บข้อมูลที่ไหนแคสตอนนี้มีรอยเช้เจีดอยู่นับหม่นะามาลาาแบบตรงนี้ะนะ,นะนเนี่ยมันจะเป็นเลขยกศูนย์ในเนาะอกนจะไนะนนด้เป็นขนาดแอปมาเนนะนะขนาดแอปข้อมูลผู้ใช้ แต่ไปรบใช่ไหมคะนะนต่คือเขารวบก่็ตะมีแถวที่สามเนะะี่ยครับมันจะให้โท,ทรัชาพามีพื้นที่ว่างแล้วก็ล่งดีขึ้นมาทางอีกหนึ่งเนะี่ยเนาะ Facebook ก็ามาดีคอมมูนแอปเหมือนเก่าอันที่อ่า เราก็ลงมาทีเก่าเนะะนะี่ยครับเนาะพื้นที่เก็บข้อมูลและแคสเนะะี่ยครับไฮวอาล่าบป็นตัวเนี่ยนะ,ะนะตัวทางความมุสุดเนะะี่ยเนาะล่างแคสตัวนั้นอ่าแล้วก็จะเป็นเลขส่วนบนเก่าจะเพิ่มพื้นที่วางดังอีกหนึ่งเน,ะะนะะี่ยครับเนาะมันจะคือโทรศัพท์เราา,าวางแล้วก็ลงดีขึ้นมาดังอีกหนึ่งเนะะี่ย พล่างอะไรกวนเนยค่ะนะมีวิธีเร็วง่ายๆเลยค่ะเด็วกวิธีอื่นในห,ห้องเดี๋ยวกลับมาคิดหากันทั้งกำนึงเลยคับเนาะอันนี้เข้าๆไว้กันกันง่ายก่อนเลยครับนะไม่เชิงว่าอันใดๆเลยนะเพราะใส่บ่อยก็เอาเด็กมาดีคอมมุนแอปหรือจะต้องไปคอมมุนแอปในะอันเดียวไวนะ้ค่ะนะอ่าต้องไปคอมมุนแอปไวปคอมมุนแลวก็เอาล่าง ล่างแคสต์นายเป็นเด็กซนทันดีคขาเนะาะมิชินเจอร์แล้วก็คอมมอนแอปเหมือนเก่าเลยครับนะ,ะนะเนี่ยอันน่หนตจม,มันขาเต็มเพราะมินดำเขาเนาะเขากดเขาด้วยครับ อ๋ฮารเออฮานัอยู่หลังเค็ตวนัเด็กเลยหลางบันนกูอันในกันะนะมันจะ่าฮาตัวยูทูบใชไหนซังตัวไหนฮะจำเลยตัวไหเนาะเดียวคอมูนแอปเหมือนกันแต่เด็กใช้ได้กันเนาะนี่ฮะกดมาคอมูนคอมูนกูช่องเลยกันเนาะโคคอมูๆๆนกูอันเลยกั แล้วลาไปตรงนั้นจะเป็นเลขศูนย์ต้องจำไปค่ะเน,ะน,น,เนาะตัวไหนยเขตกราดเปลี่ยนในน่อนเลยละมันมายากค่ะเนาะ อย่าปล่อยโอเคครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการอ่านเลยค่ะเนาะฝากติดตามไว้ถ้าไปรชอบคลิปวิดีโอเนี่ก็สำหรับคนดี่ไปเฮ็ดไปเป็นร่าง้อมูลเกี่ยวใช้งานของโกว่านั้นสำหรับคนที่ไปเปลี่ยเนเลยคับเนาะถ้าว่าเปลี่ยนแล้วก็เลื่อนพันได้อยู่ครับ